โอ้ไปไปมามาเจอทีมงานเดียวกันพี่เกียรติไปไหนนี่พี่เกียรติ เออเนี่ยเสียเท่มาเนี่ยพี่เกียรติหายไปไหน มีแต่บอกว่าผมไม่ไปหาเนี่ยเสียเท่มาหาเองเลย แล้ววิ่งงานอยู่ไหมเสียเท่เนี่ย
เพิ่งหยุดเมื่อวานครับ
อ้าวแล้วงานแปลงใหญ่ล่ะผมว่าจะไปรีวิวเนี่ย
ก็ยังถมไม่เสร็จอะหยุดก่อน
พรุ่งนี้นะวิ่งไหม
ยังไม่ได้วิ่งครับ
อะไรกันครับเนี่ย
มาหาเที่ยว
ติดตามพี่อยู่
ขอบคุณครับ
โอ้ลืมคิดรอบ
อย่าเผงเอาไปใส่ร่องเมืองก่อนนะอีพอ
แม่พี่ไปเลยนั่นน่ะ
เออ รอเจ้ามันใส่ได้บ่ได้เกียนนอนนั่นนะ
พี่ไปซื้ออะไรเนี่ย
ผมมาขูดรีดเอาแถวนี้แหละผมเป็นอมทางหลวงเนาะ
เที่ยว
ไอ้นี่เขาเป็นไอ้คนไถนาเก่ง
<laughs> อย่าว่าละ
กันชนหน้าซูเปอร์เกตมีปะ
ปะ
มีครับมีตัวใหม่
เลด ฮะ
มีอะไรสวยกิ๊กเลย
มันเป็นปั๊มยังเนี่ยคือไงกันแก
ปั๊มสตรีมได้
เท่าไหร่
15,000ขึ้นไปดูเลยใหม่กิ๊กเลยขึ้นไปดูเลย
ดูมือ ดูมือ ปั๊มน้ำเหรอ
ขึ้นทางโน้นก็ได้ไม่ตก
โอ้
โอ้
ปั๊มน้ำมันไฮดรอลิกดิเนี่ยปะ
ปั๊มไอ้สตรีม
สจิมแบบนี้
บัก ขีดแมคโครนี่หงายทองเลยตัวนี้
เออนั่นแหละ
อันนี้25,000
ปั๊มน้ำหรือว่าปั๊มนั่งนี่น้ำ
ปั๊มแรงดันสูง
มั่วไปตัดเหล็กกันดิ
บอขีดน้ำขีดแมคโครนี่ไหม
เออป๊อ ด อุ้ยอีพอยังเสียวใดยังมาฉุดมันนี่
เห็นแล้วเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวพาเสียเท่ไปดู
นั่นสวยๆนั่นน่ะนั่น
พาเสียเท่ไปดูกันชน
ขึ้นไปเลยขึ้นทางเลยเดินได้ไหม
เสียเท่
ขึ้นไปดูดิขึ้นไปดูดิ
เห็นหรือยังไอ้6น็อตขอบ 19.5 มิเนียมอ่ะ
ยังไม่ได้ดูเลยครับ
นี่เป็นชุดเลยหายากเลยไอเทม
เห็นแล้วเดี๋ยวมันใจสั่น
เออนี่ไง
ตรงเดียวกัน
ทีที่7
เอาไปโจนก่อน
เออกันชนก่อน
โอ้กันชนนั่น
อ๋อ
ไม่มีสวยเท่านี้แล้วในเชียงกงอ่ะ
เพิ่นไปได้หัวซูเปอร์เกียร์มาเอาไปใส่คันไหนเท่
เฉินหลงแล้วรถย้าย
อ๋อจะเปลี่ยนหัวเหรอ
ครับ
หัวเก่ามันเป็นอะไรอ่ะ
ก็อยากจะเปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่ครับ
โอ้เป็นหัวรุ่นใหม่อู้อู้ร้อนร้อนร้อน เอาเลยเอาเลยวันนี้ของฟรีของฟรี ไม่ ถังมีเนียมของดีก็เอามาเสียงไว้ทั้งเทิงหน่อยอีพอเอ้ยนี่แม่ ของดีนะนี่
โอ้ เดินได้ไหม นี่เลย
นี่แต่ของดีๆทั้งนั้นเลย
เพิ่งได้มาเมื่อกี้เอง
เอาน่ะซูเปอร์เกต
ก็จะ ซื้ออันนี้ไปด้วยไงก็ฝากขายได้ไหม
ฝากได้
สายเกียร์สายเกียร์เยอะเลยนะ สายเกียร์รุ่นอะไรบ้างเนี่ย เดก้าก็มี
นั่นแหละ ขึ้นลงมานี่ก็ได้นั่นแหละ ขึ้นลงมาทางนี้ก็ได้
โอ้อะไรเนี่ยให้ลูกค้าทำเองป๋าพ้น อย่างนี้ต้องลดสัก10,000โอ้แต่ใหม่จริงเสียเท่ไม่มีตำหนิเลย ผมให้ไปเลย15,000ไป
ก็ผมเพิ่งไปได้มาอันนึงแล้ว
ใช่ไหม
ตอนหายากชิบหาย
เพิ่งมา
เออ ป๋าพลแกมีของเยอะ
ก็รอบที่แล้วก็มาก็หาไม่เจอ
เพิ่งมาครับได้ ไม่ถึงอาทิตย์เลยนะเนี่ย
ของเล่นแกเยอะป๋าพลอ่ะ
มาวันจันทร์อังคารนี่เอง
ไปลองขัดดูก่อน
เออ
โอ้หมดเลยเนี่ยไม่มีที่ตีเลย
เออครบหมดเลยไม่มีที่ติเลยคุณว่า
ถ้ารับเทิร์นเอา สวัสดีครับ
เสียที่
ไปซื้อเข้ามาเท่าไหร่
7ก็พี่ไปดูของหลังรถดิ
โอ้เพิ่งจะได้มา
ก็ไม่งั้นซื้อไปโอ้โห เยอะแยะ
ฝากไว้ขายให้
นี่เท่าไหร่นะ 15เดี๋ยวลองขัดเข้าก่อน
ของนายไม่สองชั้นอย่างนี้หรือเปล่า
2 ชั้น
ไปสวยอย่างนี้ปะล่ะ
ก็มันไม่สวยเท่านี้
ป๋าพลต้องดีกว่าอยู่แล้ว ไม่งั้นไม่กล้าการันตีหรอกเอ้ยมันสายเกียร์อะไรมั่งเนี่ย
แก้มก็มีรุ่นสวยๆนะ
แกมีแล้ว
ป๋าพล
ครับ
ไอ้สายเกียร์ของยังไม่ไหมนี่ของการ์ตูนปะ
แมน
เออพอดีน่ะ
มีอะไรชุดแต่งอะไรอีกบ้างไหม
ก็
ซูเปอร์เกสตัวเนี้ย
ได้แล้วสายเกียร์
มีแก้มครับ
แก้มีแล้วอย่างอื่นนะ
มันใช่หรือเปล่าวะ
ไม่มีแล้วนี่
ก็ เมื่อ อาทิตย์ที่แล้วก็ผ่านมายังไม่มีไงมาถามเหมือนกัน หาไม่เจอแล้วนี่เพิ่งไปผ่านมาเจอ ห่วย
มันใช่หัวการ์ตูนหรือเปล่าวะเนี่ย
อะไรครับผม ที่ไปสาขาเนี่ย
ป้าดลูกค้าป๋าพลแหมยิ่งกว่าตลาดสดดีเหรอ เสียเท่รีบเอาเลยช่วงชุลมุนเอาไป เอา
ผมซื้อมาแล้วดิ
ป้าด มีใครพาลูกสาวมาด้วยไหมได้ของถูก ผมกำลังทำคลิปอยู่เลยสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับผมครับผม
ไปตีราคาให้ผมหน่อย
5,000 อ่ะ 5,000 อ่ะ
ฮะ โอ้โหเลข5,000ซื้อมา7,000
ของตัวเองอย่างดี โทรศัพท์ใครนึกว่าของผม อันนี้มันใช่หรือนี่หรือเปล่า เราไปดูกันฟ้าคนว่าใช่ไหม เราไปดูกัน ป๊าด FC มาเหมาร้านป๋าพลหมดเลย มาเข้านี่หมดก็บอกแล้วว่าใครมาเซียงกงวังน้อยต้องมาแวะป๋าพลทั้งหมดอ่ะ โอ้ยลงไปรีวิวกัน เสียที่ไปซื้อของมาป๋าพลจะไปตีราคาให้เอ๊ะพากันไปตีอยู่ไหนเนี่ยราคา ป๋าพล ใครที่อยู่ข้างในก็ขโมยเอาเด้อของเด้อแกไม่อยู่หรอกแกอยู่ข้างนอก มิตซูเท่มากเลยทรงเนี้ย มันมีตำหนิตรงไหนเสียเท่
ไม่เอา ไม่เอาโอเคไม่เป็นไร
มีตำหนิตรงไหน
ใจล่าง
เสียให้5,000นะ
อ๋อ เฮ้ยเอาข้างบนดีกว่า เอานี่ไปคืนได้มันเพิ่งเอามาไม่เป็นไรหรอก
คืนได้เหรอะ
ได้
แม่พี่พูดเป็นเล่น
อ้าวผมซื้อของผมก็เอามาคืนแกประจำ ร้านไหนเนี่ย แต่ถ้าใส่ก็ใส่ให้มันสวยไปเลย
ไม่ใช่ไงพี่มันหายาก
ใช่
มากรุ่นเนี้ยที่ว่ามีตัวเนี้ยนะ ผมได้มาผมก็เลยเอามา
แล้วของป๋าผมก็ตัวนี้ไม่ใช่เหรอ
ใช่ก็ตอนนั้นมาหาแม่งไม่มีเลย นี่มาทีนี้มีสองตัวสองอันแล้ว
มีตัวเลือกแล้ว
ใช่
เอาไปคืนลองไปคืนก่อนไป
โอ้น่าเกลียดน่าเกลียด
ไปต่อเขาไปเรื่อย
ขายเข้าไปเลย
ๆอ๋อก็ให้เขาไปเลย
ก็ขายแกไปเลย
เออเอาโอเคสรุปว่าได้ของป๋าพล เสียที่เอามาเอารถมาทางนี้ เสียที่ก็ตกเป็นเหยื่อเหมือนกัน ใครมาก็มาแวะเสียป๋าพลนี่แหละมาเสียงโก้รถจ้อยข้างนอกรถ ยังไม่อยากได้เมียใหม่ หลบก่อน เนี่ย FC มาซื้อของร้านแกเต็มเลย มาจากไหนกันมั่งเนี่ย วันนี้ลดพิเศษครับผม 50% เอาเลยครับเอาเลยครับผม ของ100เหลือ50 บาทครับ ของ10,000เหลือ 5,000
น็อตล่อได้อยู่ น็อตล่อได้
มาจากไหนกันครับเนี่ย
ใส่พุ่ม
โอ้ใส่ภูมิบ้านเดียวกันบ้านเดียวกัน 70% ครับผมบ้านเดียวกัน ฮะ เอากับผมถามมาเมียนบ่ว่าเมียน
อันนี้ลูกบอกครับ
เออไปเอาขึ้นไปเอาหัวการ์ตูนไหมผม
เอาบินบ่
เอาของหัวการ์ตูนเด้อ NPR หัวการ์ตูนอ่ะ พูดออกมาจากคุณเนี่ยข้างบน
มันใช้งานได้เลยไหมเนี่ยได้เลยครับของใหม่ญี่ปุ่นเลย อะไรเนี่ยคิดไป 2,500 ครับผม 2,500 ครับ ไอ้ท็อปออกไปยัง 3,000 เลยเนี่ย
เฮียต่อให้หน่อย
ทำไมผมซื้อแล้วแพงกว่าคนอื่นเนาะ
ต่อให้หน่อยต่อทำไมเนี่ย
ป้า2,000 ถ้วนให้เพิ่นไปลดน่ะ เอา <laughs> ได้อีหลี เมียน้อยแกเข้าโรงพยาบาล เมียน้อยแกเข้าโรงพยาบาล
กินปลาทูตาย
2,000มาเลือกกันเลยตัวไหนก็ได้ ป้าพลโคตรใจดีอ่ะวันเนี้ย เอาตัวไหนเลือกกันเลยสองอันนี่ มันเป็นของใหม่ทั้งหมดนะ 2,000 บาทโคตรคุ้มเลยอ่ะ วันนี้ป๋าพลใจปั้มครับแกจะถูกหวยเย็นนี้ครับผม ผมให้ป๋าถูกหวยเลยวันนี้12 ล้าน
กระดอก7447ว่าสิให้ฟรี
ถ้าออก7447ผมสิมาเอาล้อ 19.5 เด้อ
ซื้อ
ให้ฟรี
500
เอาตัวไหนแพงกว่านะ
ไปซื้อ6446ตัวละพัน
ไม่ คนอย่างนี้มันใจนี่เลย
ไอ้ดูให้ยังอ่ะ เสียก็ดูให้ยังอ่ะ
นี่ตัวนี้ครับตัวนี้ครับ ตัวเนี้ยสดดีเอ้ยมันยังไม่เคยใช้งานสักอันนี่เนี่ยมันยังไม่มีร่องสายพันธุ์สักอันเลย
แกว่าของใหม่
ของใหม่เลยนั่นก็ได้จะเอาตัวไหนก็ได้นอนอยู่ข้างบนนั่นเต็มเลย มันของใหม่หมดแหละ
อันนี้ไม่ต้องมีอันนี้ไหม
เออนี่มันสองอัน เออเอาอันที่มันครบสิ แล้วก็หมุนอันนี้ไปใส่นี่
ดูให้ผมหน่อย
ป๋าพลไอ้ที่ใส่จระบีมันไม่ครบมาเอาหมุนใส่ให้เรานี่
ตัวนี้ไปย้อนไปเอาหัวตายกูแล้ว บักทอมโค้ยแล้วเขาคือกูตายแล้ว
<laughs> โอ้ยคอยหัวลอยจนเจ็บท้องเราไปเลย ป๋าพลคนโก้ถึงลุ่มมาเอาแล้วช่วงชุลมุนเราต้องรีบเอา ถ้าจะเกิดมาเรามาเจ้าเดียวเนี่ยแกจะดึงราคาต้องชุลมุนอย่างนี้แหละถูกแล้ว สมองแกจะปั่นป่วนมากเลยช่วงนี้ แมนช่วงเราชุลมุนเฝ้าเอาเลยงั้น รีบเอาเลย แหมคือมาแต่จังหวะขักแต่ 2,000 ก็ขายแบบนี้พอเอ้ย เอานี่ใส่เพิ่นเนี่ยหัวอัจฉริยะบ่มีครบปะนะปะ
หักว่าเป็นดอกสร้างหัวมันเลยคือ มันบ่ได้มันหักครับ
เลือกอันมีครบบ่ได้ดิ เออไปเลือกเอาเลยตัวไหนครบก็เอาเลยข้างบนน่ะ
มันไม่ครบสักอันแหละครับ
โอ้ไม่ครบสักอันก็เอาอันที่มันมีเยอะ
ครบสักอันป๋าใ
ว่าเป็นหยังว่าเป็นหยังเนี่ย
เออ
ส่จระบีเข้าไปมันแค่เลี้ยงตรงนี้เอง
เอาอันมีสองอันน่ะเอาอันมีสองอันน่ะเออ
บุ๊บ
มันคอมเอวอ่ะ
นี่บุ๊บ
อันนี้บุ๊บ <laughs> จะบุ๊บยังไงเนี่ย
นี่
เออแต่ที่เท่าที่ผมดูอันนี้แหละอันนี้สภาพดี
แล้วก็ถอดนี้ไปใส่มันเป็นไปได้เนาะ
เออหมุนเอาเลยหมุนเอาเลยหมุนเอารถ
อันนี้มันหักค่าอยู่นี่ไหมนั่น
เอามันได้แค่ฝา
มันไม่เป็นไรหรอก
เออ
มันเป็นหัวใส่จระบี จะไม่เยอะละมั้ง
เวลานั้นเราก็เอาไอ้ปืนยิงจระบีอัดลงไปมันก็เข้าแล้ว เอาใครจะเอาอะไรก็รีบเอาครับ 50% ครับวันนี้ครับผมรถเลหลังครับเลหลัง อ่ะ จังหวะนี้ ไม่มีอีกแล้วเสียเท่ก็รีบเอาเสียเท่10,000เองเสียเท่รีบเอา เร็วเร็ว 10,000 10,000
เอาเรียกเอา
เออเสียเท่ลงมา10,000เลือกเอาไหนเอาเร็วๆ เอามาลงมา <laughs> เอาสิป๋า 8,000บ่ได้สิพร้อมเทิร์นน่ะ เต้เข้าใจอยู่ถ้าเป็นกันชนตัวนี้เออถ้าเป็นกันชนตัวนี้เข้าใจอยู่มันหายากเนาะ แต่ขนาดผมซื้อ ABS นี่ 17,000 เลยเดี๋ยวที่
ก็เนี่ยก็ผมเท่ากับซื้อสองอันเลยอะ
เอาก็แกให้เทิร์นก็เอาเลย เอาลงมาลงมา
เอาไง
ให้ลูกน้องแกน่ะเอาหย่อนลงมาให้ลูกน้องแกน่ะ
ยื่นลงมาลูกพี่ยื่นลงมา
เอาอันนี้เสียเท่ผมต่อให้แกให้1,000เอามาลงมาเอาลงมา เหลือ9,000เอาลงมา ยกลงมาเลยตอนชุลมุนเนี่ย9,000เอาลงมา ก็เสียเท่ขาดทุน1,000อ่ะยังดี
นะ ฮะ ไหนพี่
เอาเลยเอาเลย
เดี๋ยว
ลูกค้าท่านไหนตอนนี้รีบมาครับอยากได้ตัวไหนมาเอาเลยครับผมอุ้ยตัวนี้มันโชกุนเลยนี่
โชกุน
โอ้โหได้ของถูก
ไม่ล่าสุดเลย
ถูกหาไม่มีอีกแล้วโชกุนราคานี้ เพราะว่าเสียที่เอาของเก่ามาเทิร์นครับ แกไปซื้อมา
ยกไปให้ก่อน
8-9,000 น่ะแต่มันเป็นสนิมแกเลยอยากเห็นตัวนี้แกก็เลยเอาตัวนี้ขายตัวซื้อมาใหม่ๆเพิ่งซื้อมายังไม่ถึงชั่วโมงด้วยซ้ำ
ใช่
เอามาขายป๋าพลขาดทุนตั้ง 2,000 ผมก็เลยต่อนี้ให้แก1,000ให้แกขาดทุน1,000เอา เฮ้ยคนเดียวได้ไหมนี่มันหนักเด้นี่
หนักนะพี่
แต่แรงเยอะอยู่โอ้มันหนักเด้
โหไม่มีใครช่วยยกเลยใจร้ายว่ะ
เอา ปล่อยเลยปล่อยเลย ไม่ต้องห่วงแกแรงเยอะเอาไปขึ้นรถเลยแล้วเอาตัวบนรถลงมาอยู่บนวิซูตอนเดียว
เอาฝามาครบๆนะ
เอ้ยมันไอ้นี่มันไม่มีแค่ป้ายทะเบียนนี่หรอป๋า ครบแล้ว พวกกันชนซุปเปอร์เกียร์ด้วยโชกุนด้วย โอ้จังหวะนี้ป๋าพลนี่ขาดทุนยับเลยวันนี้ครับ ไม่เป็นไร ขาดทุนไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ป๋าพลได้กล่าวไว้
ดีนะเจอพี่
ครับ ก็ได้ดีกันทุกคนแหละมาซื้อวันนี้ <laughs> โอ้โศกโศกโศกป๋าพลข่อยเอา ยังไงก็เอาไป ป๋าพลใจดีมากครับวันนี้ ผมก็คันหัวกับแกเหมือนกันแกออกคลิปแกก็กลัวเสียหน้าเนาะแต่แกก็ขายถูกนะผมสังเกตดูร้านอื่นมันไม่มีนะแบบเนี้ย คนกันเองพูดกันได้อย่างเงี้ย แล้วของแกคืนได้ด้วยนะถ้าเกิดเอาไปแล้วไม่ตรงเอามาคืนได้ด้วยคุยง่ายป๋าพล แกเป็นคนคุยง่าย
นี่เก็ตเลยนะเนี่ยพี่
ป๋าสายเกียร์หัวการ์ตูนผมเอาลงมานำ สายเกียร์หัวการ์ตูนเอาลงมานำ120ผมให้ป๋าถือเลขมาเล่น12 ล้านแม่คือห้องแห้งเสียบ่ได้เด้
นั่นแหละตรงนั้นแหละพี่ ได้ตรงนั้น
โอ้ลูกค้าก็มาดูกันชนอยู่ป๊าดวันนี้ป๋าพลขายของดีขายของดี แน่นอนแน่นอน
บ้านเรา16 องศา
เอาต่อยด้วย2,000นั่นเอาไปอันนึงนะเนี่ย
ไหนต่ออีก
เนี่ย
เฮ้ย
2,000
ผมสงสารแก ฮะแกบอกเท่าไหร่
2,500 2,500
โอ้2,000เอาไปวะแค่500เองเอาไปเลย
ได้
2,000เอาเร็วรถเอารถ2,000แกให้อยู่
เอาจะได้จ่ายตังค์เอา
เอาวางไว้ตรงนี้ก่อนให้แกลงมา ได้อยู่2,000ได้อยู่ ได้อยู่คนกันเองทำไมจะไม่ได้
ซื้อของตั้งหลายชิ้นแล้วเนาะ
80 ปีก็ไม่ได้มาเจอกันตัวใช่ไหม
ครับใช่
โอ้ยมันไม่มีแรงมาดอกวันนั้นแล้ว
ป๋า ผมรักขายล้างเครื่องมือป๋า2,000มาเอาเงินเร็วๆนี่คัสตอมเนี่ยเร็วๆมาเอาตังค์ ห้องกากอีกลงมาตรงนี้ ไม่ได้หรอก
นี่เอาไปใส่
นี่ไงมันได้อันนี้ด้วยดิ custom คำว่า custom แพงนี่นี่
มันแพงตรงนี้แหละ
แพงใช่โลโก้ custom แพง
ตรงนี้แหละ
โอเคครับ
ตรงนี้ไม่แพงหรอก
ถ้าเวลามาซื้อของปลาพลต้องลุมกันมาหลายๆเจ้าทำให้สมองแกแบบหมุนไม่ทันอ่ะแก error แล้วทีเนี้ย
เขาบอกว่าขายเลยขายเลย
แกจะขายอย่างเดียวเอาไปเอาไปเอาไป โอเคโอเค
ไปเบิ่งแหน่มันถือบ่ล่ะเอามา ใช่
เดี๋ยวถือลงมา ป๋ามารับตังค์เร็วป๋าโอ้วันนี้ผมภูมิใจกับป๋ามากเลยขายของเยอะมากเลย
ว่าเราสิซื้อเลขตัวใดอยู่ตอนนี้แล้วบ่ได้ปั่นแบบป่วนนี่
ป๋าอย่าลืมซื้อ98ให้ผมนำในได้98 98อันดิโอ้98มันเหลี่ยงงามมันจะใส่ปะ
มันสิออก74
98ไหม นี่สายเกียร์หัวการ์ตูนเอามังหันเอามาสะพอมันเสร็จเงาหรือไหมโอเค
มันโลบคอม
โอ้ เนี่ยเอาเงิน2,000น้ำเพิ่นน่ะเอา วันนี้ป๋าใจดีครับป๋าจะถูกหวย12 ล้านครับวันนี้
มันผิดไปวะ
มันปิดไปแล้วจะซื้อเลขอีก สุดยอดสุดยอดครับผมโอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณลูกค้าด้วยขอบคุณป๋าพลด้วยไปเด้มีความสุขกันทั้งสองทาง
รุ่นใหม่ด้วยนะ
แม่นเอาให้เพิ่นไปรถ มันภูมิใจแต่เพิ่นก็กลับมาอีกคือเก่าแหละ พี่น้องเขาอยู่ในช่องนี่ก็ภูมิใจคือกันเอา มาอุดหนุนป๋าพลหน่อยใครก็เขาไรทีผมมีหมองไว้หรอก เนี่ยผมอยากให้ทุกคนมาซื้ออันเนี้ยแกเยอะๆเนี่ยเบรกกิฟฟี่เนี่ยมาซื้อไปเถอะถูกๆนี่ แล้วก็ถังน้ำมันเนี่ยถูกๆเลยมาเอาไป ใครก็กองไว้เหมือนนั่นเพิ่นผึกอยู่ นะ เขาไหลเขามาแต่ว่ามัน2 เมตรกว่ามันจะไป ขี้เกียจเรือมาเอาไปเลยถูกๆเสียเท่ไม่เอากิฟฟี่แล้วแกขายถูกๆอ่ะเขาให้แกขยับเข้ามาแกไม่มีที่ไว้
มีหมดแล้วดิ
ไม่หมดยังไม่หมดหาเอาเลย
หมดแล้วครับ
นี้ด้วย
ตังค์หมด
ฮะ
ตังค์หมด
เฮ้ยไม่หมดหรอก เอาแล้วทำไมต้องหยุดตามไอ้หมู่บ้านเหรอหมู่บ้านเขาหยุดก็เลยหยุดอย่างนี้เหรอ เขาไม่มีคนนับเที่ยว
หยุดไปเคลียร์ริ่งหน้างานด้วย
ผมก็จะไปหาพี่เกียรติกับเสียเท่นี่แหละ
โอ้วิ่งมา
เราไปเที่ยวเรือกันดีกว่าเนาะเย็นนี้เนาะ
วิ่งมาตั้งหลายวัน
ไปตกหมึกดีกว่า พาไปตกหมึกหน่อย มีที่ตกไหม
ไม่มีต้องถามลูกพี่เลยถามพี่เกียรติเลย
เออจังไรเงินเราแข่งเฮียได้แล้ว
ป๋าเงินที่ล้น
จกออกมายางว่านี่ก็จกออก
บ่แม่มันสิออกน้ำโทรศัพท์เดี๋ยวนี้
ลอตเตอรี่ซื้อเต็มกระเป๋าเนาะไว้อย่างนี้เนาะแม่งเสีย3ชุดใหญ่นะ
มีดีนะมันบ่ถึง
ไม่กล้าครับ
เราใช้โทรศัพท์เราแล้วก็ดึงออกมาโทรศัพท์มันก็หลุดไปนะมัน
จะไปใส่หัวคืน
ขอให้ป๋าถูกหวยครับ
สรุป
ก็เทิร์น 9,000 ก็ต่อให้1,000หรือว่าเสียเท่จะต่ออีก
ไม่ต่อแล้วไม่ขายด้วยอ่ะ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ตายเลยกู ผมมีกำไรเลยกู